เอาละทุกคนก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับผมก็ช่วงนี้ก็ <laughs> ห่างหายไปนานเลยสำหรับการลงคลิปนะเพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่ต้องทำมาก็เลยใช้เอาเวลาไปทำกับโปรเจกต์นั้นหมดเลยนะฮะก็เลยไม่ได้มีเวลามาทำคลิปอันนี้ให้ดูเลยนะซึ่งจริงๆผมก็ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ทำ 4 Kings เลยนะตั้งแต่คลิปนี้ไปนะตั้งแต่ถ้าคนได้ดูคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิป อีกนานเลยกว่าผมจะลงเพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วอะคือมันเป็นเกมตีกันอะผมก็เลยรู้สึกว่า ทุกคนน่าจะเริ่มเบื่อกันแล้วล่ะ <laughs> คือถ้าผมเล่นคลิปเนี้ยก็มันอาจจะน่าเบื่อกว่าคลิปปกตินะเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอะเข้าใจปะแล้วก็ อะไรอีกวะ ก็ขอบคุณนะสำหรับ Subscriber นะทุกคนที่มากด sub ให้ผมนะครับก็ตอนนี้ใกล้จะ100 sub แล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับนะก็ไม่มีโอกาสจะมีการไลฟ์ เล่นดนตรีอีกนะฮะเป็นการฉลอง100 sub นะฮะโอเคก็สำหรับ ใครที่ติดตามผมอยู่ตอนนี้หรือว่าผู้ติดตามใหม่เนี่ยอย่าลืมนะผม ในช่องผมเนี่ยขอโปรโมทแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกดข้ามนะขอร้อง <laughs> ก็ผมมีโปรโมทขอโปรโมทหนังนิดนึงที่ผมเคยทำไว้เนาะตอนนั้นผมทำประมาณ20 sub นะฮะ แต่มันหนังผมว่าก็โอเคนะถ้าคนที่ไม่เคยดูมาก่อนนะก็อาจจะชอบก็ได้มันเป็นซีรีส์นะซีรีส์เรื่อง Is It Destiny ผมถ้าใครอยากดูเป็นซีรีส์นะมีประมาณ6ตอนนะไปดูที่ตัว i ได้นะอาจจะเป็นรูปประมาณนี้จะเป็นซีรีส์ Romance Comedy ครับซึ่งผมตั้งใจทำมากนะฮะโอเคเป็นทำกับคุณเพียวนะฮะแล้วก็นักพากย์เนี่ยจะมีอยู่3คนจะมีผมคุณเพียวอีกคนนึงรอไปรับชมในคลิปนะฮะอันนี้ไม่ spoil ไปรับชมในคลิปก็ จัดไปฮะวันนี้ก็อาจจะเป็น คลิปที่ มันกว่าปกติหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าผมเล่นเป็นบูรณพลนะซึ่งเพราะว่าในคลิปที่ผมทำเนี่ยทุกคลิปเลยจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าบูเว้ย <laughs> บูเว้ยบูรณพลเว้ยผมอยากเจอพี่เว้ยจัดไปเนี่ยก็มาเล่นบูรณพลบ้างนะก็ให้เล่นนั้นมันครบ4สถาบันเลยนะก็จัดไปดิวันน้องๆมา ตอนนี้ว่าพี่เริ่มจับอยากปากแตกแล้วตอนเนี้ย พี่เริ่มอยากจะปากแตกแล้วนะครับว่ายังไงเหรอครับงงอินทระอินทระอินทระว่าไงว่าไงอินว่าไงอินว่าไงอินว่ายังไงอินว่ายังไงอินว่ายังไงอินอินว่ายังไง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 ขอเดียวเพื่อนเรานี่เราขอเดียวเพื่อน อินว่ายังไงเหรอครับอินทระ อินทระเอ้าปะจะชื่นปะจะชื่นชื่นบานไหมละมึงไม่มีมามันชื่นบานกับกูมา AFK มาอ้าวจัดไปจัดไปดิครับจัดไปอย่าหนีนะอย่าหนีไม่ชอบคนหนีไม่ชอบคนหนีนะแบบตามที่เคยบอกไว้พี่ไม่ชอบคนหนีนะฮะ โอ้เริ่มแหลกแล้วโอเคงั้นคลิปนี้ก็มาโปรโมทเฉยๆนะแล้วก็มาแจ้งเฉยๆฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาไปที่อาจจะเป็นคลิป 4 kings คลิปสุดท้ายที่ผมอาจจะทำนะไม่รู้อาจจะดูรอดูก่อนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาไปที่ผมบ๊ายบายผม see you bro คลิปสั้นๆแล้วกันนะเป็นคลิปมาแจ้งเฉยๆนะsee you ครับผม
นาลูเซเนชื่อนี้คือคน นี้ ที่มาทำให้ฉันมอง